เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอ่ะ
โอ้โห โคตรเท่เลยดู ดูดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคส่งมอบโครงการก่อสร้างหอส่งน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคส่งมอบโครงการ PEA LED เพื่อแหล่งท่องเที่ยวและชุมชนสำคัญให้กับจังหวัดตราด โรงพยาบาลตราดร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดตราดและกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่รับบริจาคโลหิตได้ 38,500 ซีซี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคส่งมอบโครงการก่อสร้างหอส่งน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ให้ชาวตำบลตะกางอำเภอเมืองตราด นายเริงศักดิ์มหาวินิจฉัยมนตรีประธานคณะกรรมการบริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานส่งมอบโครงการก่อสร้างหอส่งน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมทั้งส่งมอบให้กับชาวตำบลตะกางโดยมีนายอภิเดชบุญล้อมนายกเทศมนตรีตำบลตะกางร่วมรับมอบสำหรับโครงการดังกล่าวเป็นหนึ่งในหลายโครงการ CSR ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต2ภาคกลางจังหวัดชลบุรีร่วมกับสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตราดร่วมกันดำเนินการในพื้นที่หมู่ที่2ตำบลตะกางอำเภอเมืองตราด นายเขมรัตน์ ศาสตร์ปีชา ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคกลางจังหวัดชลบุรีกล่าวว่าการดำเนินโครงการก่อสร้างหอส่งน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เป็นไปตามความต้องการของประชาชนในตำบลตะกางเป็นการตอบสนองการดำเนินการตามมาตรการความรับผิดชอบต่อสังคม ISO 26000 โดยการดำเนินการก่อสร้างหอส่งน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ในครั้งนี้เป็นการช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้งโดยการดำเนินการก่อสร้างหอส่งน้ำในครั้งนี้ได้ใช้เสาไฟฟ้าเก่ามาดำเนินการสร้างเป็นฐานพร้อมทั้งจัดหาถังเก็บน้ำขนาด 2,000 ลิตรจำนวน 2 ถังปั๊มน้ำแบตเตอรี่และชุดแผงผลิตพลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์จำนวน 300 วัตต์โดยใช้งบประมาณเพียง 123,235 บาทดำเนินโครงการนี้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคส่งมอบโครงการ PEA LED เพื่อแหล่งท่องเที่ยวและชุมชนสำคัญให้กับจังหวัดตราดนายเริงศักดิ์มหาวินิจฉัยมนตรีประธานคณะกรรมการบริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานส่งมอบโครงการ PEA LED เพื่อแหล่งท่องเที่ยวและชุมชนสำคัญให้กับนายชนะเอี่ยมสางผู้ว่าราชการจังหวัดตราดบริเวณลานอเนกประสงค์หน้าสำนักงานชลประทานจังหวัดตราดโดยภายหลังการส่งมอบโครงการได้มีการจัดทริปปั่นจักรยานบริเวณรอบสระสีเสียดโดยเริ่มปั่นจากบริเวณหน้าโครงการชลประทานตราใช้เส้นทางรอบสระสีเสียดซึ่งมีระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร ประธานคณะกรรมการบริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกล่าวว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ได้ดำเนินโครงการ PEA LED เพื่อแหล่งท่องเที่ยวและชุมชนสำคัญโดยได้ดำเนินการสำรวจและออกแบบติดตั้งโคมไฟส่องถนนแบบประหยัดพลังงานชนิด LED ขนาด 20 วัตต์ในเส้นทางรอบอ่างเก็บน้ำเขาระกำรวมทั้งสิ้น 230 โคมโดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น 1.4 ล้านบาทเศษซึ่งเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชนผู้ใช้เส้นทางสัญจรรอบอ่างเก็บน้ำเขาระกำโดยเฉพาะเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางปั่นจักรยานที่นักปั่นจักรยานนิยมใช้เป็นเส้นทางปั่นซึ่งจะเป็นการส่งเสริมให้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดตราดอย่างไรก็ตามการที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลือกใช้หลอดประหยัดพลังงานชนิด LED สามารถลดการใช้พลังงานจากหลอดไฟทั่วไปได้75%ประหยัดพลังงานได้ถึง 50,000 หน่วยต่อปีช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งด้วย
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
โรงพยาบาลตราดร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดตราดและกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่รับบริจาคโลหิตได้ 38,500 ซีซี โรงพยาบาลตราดร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดตราดและกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ได้ร่วมกันออกรับบริจาคโลหิตโดยนายชาญศักดิ์ทวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประชาชนที่ร่วมบริจาคโลหิตพร้อมด้วยนายชัยวัฒน์โอชนานนท์ในอำเภอคลองใหญ่กิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ให้การต้อนรับที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 88 พรรษาอำเภอคลองใหญ่โดยมีพ่อค้าประชาชนทหารตำรวจอาสาสมัครอสม.นักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนร่วมบริจาคโลหิตเป็นจำนวนมากสำหรับการรับบริจาคโลหิตในครั้งนี้เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่ต้องการโลหิตในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุการผ่าตัดนับเป็นการสร้างกุศลอันแรงกล้าของผู้ที่มาบริจาคโลหิตในครั้งนี้และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนายอำเภอคลองใหญ่ได้กล่าวขอบคุณผู้ที่มาร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้นับเป็นการทำบุญที่ได้บุญมหาศาลนอกจากนี้ยังมีผู้มีจิตศรัทธามอบพัดลมในรางวัลพิเศษจำนวน3รางวัลเป็นพัดลมตั้งโต๊ะโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดมาจับรางวัลและมอบของให้แก่ผู้ที่มาร่วมบริจาคโลหิตเป็นการสร้างกำลังใจให้แก่ผู้มาร่วมบริจาคโลหิตในครั้งนี้ จังหวัดตราดติดตามผลการดำเนินงานโครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้านเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากตามแนวทางประชารัฐของอำเภอเมืองตราดนายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมติดตามผลการดำเนินโครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้านเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากตามแนวทางประชารัฐประจำปีงบประมาณ 2560 ของอำเภอเมืองตราดเพื่อติดตามผลการดำเนินงานโครงการในส่วนที่ยังไม่ได้เบิกจ่ายงบประมาณโดยมีนายวิทยาเลียบประถมปลัดอาวุโสอำเภอเมืองตราดผู้นำชุมชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองตราดพร้อมกันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดยังได้ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานโครงการปรับปรุงถนนคอนกรีตเสริมเหล็กซอยเกาะกันเก่าน้อยในพื้นที่ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดซึ่งดำเนินการใกล้แล้วเสร็จ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าโครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้านเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากตามแนวทางประชารัฐประจำปีงบประมาณ 2560 เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ภูมิภาคทางด้านเศรษฐกิจและสังคมผ่านโครงการลงทุนด้านโครงสร้างประกอบอาชีพการผลิตและการตลาดเพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับราษฎรในหมู่บ้านภายในวงเงินไม่เกินหมู่บ้านละ 250,000 บาททางจังหวัดได้ติดตามผลการดำเนินการตามโครงการนี้ของหมู่บ้านต่างๆไปรายอำเภอซึ่งเฉพาะอำเภอเมืองตราดมีทั้งหมด 103 โครงการมีการดำเนินการจนแล้วเสร็จ 95 โครงการในส่วนที่เหลืออีก 8 โครงการซึ่งคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จทั้งหมดภายใน 1-2 วันนี้ซึ่งคาดว่าจะทันตามกำหนดที่รัฐบาลตั้งเป้าการเบิกจ่ายงบประมาณภายในสิ้นเดือนนี้ทางจังหวัดขอขอบคุณผู้นำชุมชนที่ช่วยกันดำเนินการเต็มกำลังเป็นไปตามความต้องการของประชาชน
ขอเจริญพร ท่านทั้งหลาย การที่ใช้ชีวิตร่วมกัน ยิ่งเราบีบคั้นมากเท่าไร เขาก็ยิ่งไหลออกจากมือมากเท่านั้น เป็นความจริง ของความรัก เป็นความจริงของหน่วยงานขององค์กร ยิ่งเราบีบคั้นมากเท่าไรเขาก็จะไม่อยู่กับเรามากเท่านั้น ฉะนั้น การที่ จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ คงจะต้องใช้ชีวิตค่อนข้างอิสระแต่ยังอยู่ในกรอบของการใช้ชีวิตร่วมกัน ซึ่งถือว่าการใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในกรอบเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าบีบคั้นมากเกินไป ยิ่งบีบรัดเพื่อที่ต้องการจะให้อยู่มากเท่าไรก็ดูเหมือนจะยิ่งไหลออกไปมากเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นองค์กรของการทำงานหรือจะเป็นความรักในครอบครัว ก็คงใช้หลักของหลักการเดียวกัน ก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างอิสระทุกคนปรารถนาความอิสระต้องการชีวิตของความเป็นส่วนตัวบ้างแต่เป็นส่วนตัวที่อยู่ในกรอบของการไม่ผิดศีลข้อกาเมสุมิจฉาจาร กรอบของข้อของการไม่โกหกมุสา กรอบของการที่ไม่ดื่มเหล้าเมายาเสียจนเสียสติ กรอบของการที่ไม่เบียดเบียนทำร้ายซึ่งกันและกันลักฉ้อโกงซึ่งกันและกันมีกรอบที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในทุกองค์กร แต่ถ้ายิ่งอยากได้และพยายาม บีบคั้นเก็บไว้มากเท่าไรมันก็ยิ่งไหลออกมากเท่านั้น ชีวิตก็เป็นลักษณะแบบนี้ ดังนั้นอยู่ร่วมกันอย่างที่ ไม่บีบคั้นมากเกินไปให้ชีวิตเป็นอิสระ อยู่อย่างอิสระภาพเสรี และวันหนึ่ง เราก็จะมองเห็นว่าทุกอย่างในโลกนี้ ล้วนแต่มีความอิสระอยู่ในตัวธรรมชาติที่อยู่รอบตัวก็ล้วนแต่มีความเป็นอิสระของเขา เราจะไม่ก็เอาความอิสระ ไปจากความเป็นอิสระทุกอย่างมีความเป็นอิสระขอให้ความเป็นอิสระจงอยู่กับความอิสระและไม่เบียดเบียนบีบคั้นกันจนสิ่งที่เรารักต้องหลุดจากมือไป ธรรมะเย็นนี้ที่ริมทะเลขอเจริญพร